ล่าสุดพี่กันจอมพลังจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์ไม่รู้กี่ร้อยตู้ กี่พันตู้ เพื่อจะเอาไปประชิดชายแดน ไปทำเป็นกำแพงนะครับ เขายังบอกเลยว่า จะรอรัฐบาลก่อน กี่โมงละท่านนะครับ นะ โอ้โห นี่แหละครับ เขมรคราวนี้ถึงคราวจนมุมแน่นอนนะครับ บอกได้เลยนะว่า ไม่มีทางออกแน่นอน เขมรไม่มีทางไปแน่นอน ในที่สุด ผมไปเจออีกคลิปหนึ่งนะ ผมจะให้พี่ๆ น้าๆ ทุกท่านได้ดูคลิปด้วยกันนะครับ ไปดูไปชมคลิปด้วยกันเลยครับผม
ผมเจอแต่รถกันจอมพลังทั้งนั้นจนผมตกใจว่า โอ้โห ทำไมคนคนเดียวสามารถระดมความช่วยเหลือได้มาก เผลอๆ ต้องบอกว่าต้องมากกว่ารัฐอีกนะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ พอวันนี้เราเข้ามาดูแลรัฐบาลแล้วนะครับ รัฐบาลจะปล่อยให้ คือไม่ใช่บอกว่าจะไปแข่งกับคุณกันจอมพลัง แต่มันเป็นหน้าที่รัฐบาล ความช่วยเหลือแรกต้องมาจากรัฐบาลก่อน ผมเจอแต่รถกันที่รัฐบาล ความช่วยเหลือแรกต้องมาจากรัฐบาลก่อน
นี่แหละครับ เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ นี่คือพี่กันจอมพลังนะ จัดให้ จัดหนัก จัดเต็มเลยครับ บอกได้เลยนะว่า เขมรจุกแน่คราวนี้นะครับ ผมไปเห็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะให้ทุกท่านได้ดู เขมรคราวนี้ผวาแน่ ไม่รู้จะไปมุดอยู่ที่ไหนนะครับ ล่าสุดพี่กันจอมพลัง กระสือมาแล้วนะครับ แซมพร้อมหลอนยับนะครับ ผมได้คิดเลยนะว่าเขมรจะวิ่งไปชนต้นกล้วยตรงไหน หรือจะวิ่งไปตกหลุมตรงไหนนะครับ นี่บอกได้เลยนะว่า เดี๋ยวไปรับชมคลิปด้วยกันเลยนะครับผม
คืนนี้ทั้งคืน ขอถ่ายรูปก่อน
โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะครับ ไอ้บอยจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคราวเนี้ย
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาออกไปปฏิบัติการ ออกไปทำงานนะ กระสือเป็นเกสของวันนี้ อันนี้เป็นฮาโลวีนของทหารนะ ทหารก็ตอนนี้เขาก็เล่นกันนะครับ สนุกสนานนะ คลายเครียด พักผ่อนนะครับ โชว์ตัวเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเกสต้องไปทำงาน เดี๋ยวเกสขึ้นไปก่อน เฮ้ย บอกให้ขึ้น เฮ้ย ลงเลย ทำงาน ทำงาน
โอ้โห ไปแล้วครับ นู่น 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 เป็นไงล่ะครับ คราวนี้ล่ะครับ อยู่ไม่เป็นสุขแน่ จะวิ่งไปที่ไหนล่ะครับ คราวนี้นะ จะไปตุยตรงไหนล่ะครับ คราวนี้ บอกได้เลยนะว่า เล่นกับใครเล่นได้ อย่าเล่นกับคนไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือผีหลอก หรือเสียงต่างๆ นะ บอกได้เลยว่า ไปไม่ได้ หนีไม่พ้นนะครับ เขมรคราวนี้นะ จะไปตุยตรงไหน จะวิ่งตรงไหนนะครับ คิดสภาพแล้วผมยังอยากหัวเราะเลยนะว่า มันน่ากลัวจริงๆ นะ ไม่ใช่เรื่องแบบว่า จะเป็นเอามาเล่นก็ได้นะ บางคนอาจจะช็อกก็ได้นะครับ ช็อกไปเลยก็ได้นะ แบบนี้บอกได้เลยนะว่า คราวนี้หนักกว่าเดิมนะ กระสือก็มานะ มีไฟมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เตรียมวิ่งได้เลยนะครับ วิ่งจะไปตุยตรงไหนนะ คอยดูกันนะครับว่าไม่เกินวันนี้หรือพรุ่งนี้ข่าวออกมากระจายกันแน่นะครับผม คลิปกำลังมาแรงนะครับ แต่ผมก็ทำในสิ่งที่ผมเสนอไปได้นะครับ ผมก็ทำในสิ่งที่ผมทำได้นะ ผมไม่ได้ว่าจะไปติดกระสงกระแสอะไรเหมือนข่าวดังๆ เหมือนเขานะครับ ผมก็ทำในทางของผมนะครับ ใครชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับผม ใครชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ผมก็จะพูดในตามที่ผมเห็น ตามที่ผมชอบ ตามที่ผมพูดออกไปเนี่ย คือการกระทำที่เขาจัดออกมานะ จะไปทำให้คนเขมรเนี่ยพะวงผวานะ ให้อยู่ไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับนะ หลังจากที่เขาเปิดเพลงผีหลอนผีอะไรขึ้นมาปุ๊บ เขมรก็ผวากันหมดนะ นอนไม่เป็นสุขเลยครับ ช่วงนี้ จบแน่นอนครับ บอกได้เลยว่า กระสือมาแล้วก็มา แสบพร้อมหลอนยั้งเลยก็ว่าได้นะครับ พี่กันจอมพลังนี่เป็นคนที่ว่ามีชื่อเสียงนะ คนดังก็ว่าได้นะ ในโลกออนไลน์ ในโลกโซเชียลนะ เขาได้ทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องแผ่นดินไทย เท่าที่เขาจะทำได้นะ พี่กันนี่คือสุดยอด คือฮีโร่ก็ว่าได้นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้บอยจะไปซุบหัวอยู่ที่ไหนนะ ชาวบ้านไอ้บอยจะหนีไปตุยตรงไหนนะ วิ่งหนีกระสือ และทีเนี้ยกระสือ บอกได้เลยว่ากระสือไล่แน่นอนนะครับ วันเนี้ย เห็นแล้ว ไม่รู้ว่าชาวบ้านเขมรจะยังอยู่ต่อตรงนั้นไหมนะ ที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วนะ เขาพร้อมที่จะขับไล่คนเขมรนี่ออกจากตรงนั้นให้หมดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แผ่นดินของคนเขมรนะ มันเป็นของแผ่นดินไทยนะ ของคนไทยที่เขาทำขึ้นมานี่ก็เพื่อปกป้องแผ่นดินนะ ไม่ใช่ว่าจะไปไล่สุ่มสี่สุ่มห้านะ คือคนไทยเขาปกป้องแผ่นดินของเขาถูกต้องนะครับ แต่คนเขมรนี่คือออกจากตรงนั้นไปให้เร็วที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม